สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีอะไรนะ ตี 5กว่าๆนะคะ ก็หญิงใหญ่โดนปลุกขึ้นมาให้มาแต่งหน้านะคะ ก็เป็นน้องสาวนั่นเองนะคะ วันนี้มองเทพรับปริญญาค่ะ ก็มาดูหน้าตาน้องกันเลยนี่ อันนี้คือน้องอ้อมนะคะ
ทารองพื้นแล้ว
ทารองพื้นแล้ว ตอนนี้มาเห่ากันเกลียวกราวเลยนะคะ ก็ ญาติๆมาเต็มบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปรับปริญญาน้องกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดู before after ของน้องกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงคนที่2แล้วค่ะ แต่ว่าลืมอ่านเมื่อกี้ ก่อนแต่งนะคะ ก็แต่งไปได้นิดนึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลงแป้งลงแก้มไปแล้ว
หน้าขาวอย่างเดียว
หน้าขาวอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวก็มาดูตอนเสร็จกันนะคะ ว่าจะเป็นไงสองคนมองเทพวันนี้สู้ตาย บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะหญิงใหญ่ก็แต่งหน้าบัณฑิต2คนจากมองเทพเสร็จแล้วนะคะ
แรกให้ก๊อฟ
ซึ่งเป็นน้องสาวของหญิงใหญ่เองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่คนแรกน้องปอยค่ะ ดู
ตังเติม
หลับตาสิหลับตา นี่นะคะโทนสีม่วงเลยทีเดียว
นี่ไหนไอ้คนเล็ก
หน้าเล็กแล้วอ่ะ
หน้าเล็กแล้ว shading ให้อย่างหนักหน่วง
เฮ้ยหยุดเงียบหมด
นี่นะคะ ไหนหมุนสิคะหมุนหมุนหมุนช้าๆผมทำเอง
หมุนอะไร ผมทำเองค่ะ
รีดเสื้อสิ
นี่ มองเทพแล้ววันนี้นะคะ
รีบแล้วก็มาเนี่ย
วันแรกแล้วก็ต่อไปน้องสาวอีกคนนึงค่ะ นี่น้องอ้อม
ที่จริง
สวัสดีค่ะนี่สวยงามมาก
นี่ จะนี่ ได้ครับ
ตาแบบว่าวิงวิงทำตา
หลับตาซิหลับตา
เออนี่น้องลูก
นี่ลืมตาลืมตา นี่อ่ะหมุนสิครับหมุนหมุนค่อยๆหมุน นี่ทรงผมทำเองนะคะ ทรงผมทำเอง
เราเน้นประหยัด
ใช่เน้นประหยัดค่ะนี่แต่งหน้า
จะ8 โมงแล้วอ่ะ
สวยมาก ติดต่องานได้นะคะ รับแต่งหน้าทั่วราชอาณาจักร นี่มันดีสองคนไหนมันดีสองคนมายืนข้างกันสิ
แล้วยายไปกะ
มายืนข้างกันสิ สวยไหม นี่แต่งเหมือนกันเป๊ะอะคู่นี้
หน้าเหมือนกันเลย
โอเค แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมีภาพ before after ภาพชัดๆให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย